สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยโค้ชพลจะมาแกะกล่องนะกระเป๋าที่ว่ากันว่าสามารถลดน้ำหนักได้ถึงครึ่งหนึ่งของที่ใส่อยู่ในกระเป๋านั่นเอง ซึ่งในที่นี้กระเป๋าตัวนี้นะครับโค้ชพลไปเจอจาก เว็บไซต์ Kickstarter ที่เขาเปิดระดมทุนนะเมื่อประมาณตุลาคมหรือว่าตัวกันยายนที่ผ่านมา แล้วโค้ชพลก็เห็น แล้วรู้สึกประทับใจมาก นั่นก็คือกระเป๋าโดยทั่วไปเนี่ยที่โค้ชพลใช้งานนะส่วนใหญ่จะต้องแบกขึ้นหลังนะครับ แล้วในกระเป๋าเนี่ย ก็จะไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์ ซึ่งปกติก็หนักอยู่แล้ว ในกระเป๋าก็จะมีพวกกระติกน้ำพวกสายไฟสายอะแดปเตอร์ เพราะว่าโค้ชพลต้องเดินทางไปในที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ ไปบรรยายไปทำการฝึกอบรม พวกนี้ต้องเอาคอมพิวเตอร์พร้อมกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานไปด้วย ปัญหาก็คือ มันหนักแล้วก็ดึงไหล่ลงมานะซึ่งในตอนแรกเนี่ยเฉยๆครับ สบายๆ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะปวดนะปวดแล้วก็จะเริ่มเมื่อยล้านะครับและในที่นี้กระเป๋าที่โค้ชพลไปเจอมาเนี่ยที่ชื่อว่า Zero G นะครับ มีคุณสมบัติในการลดน้ำหนักที่ถ่ายลงบนไหล่นะตอนที่เราสะพาย ซึ่งเขาโม้เอาไว้ว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวเชียว และในวันนี้โค้ชพลก็ได้รับกระเป๋าแล้วครับนะเพราะสั่งไปตั้งแต่ตอน 2-3 เดือนก่อนนู้น ตอนนี้ส่งมาถึงแล้ว แล้วเราจะเอามา แกะดูตรงๆเลยนี่ โคตรใหญ่นะ นี่คือแกะออกมาจากกล่องนะครับ จะมีถุงแบบนี้มาด้วยแบบโอ้แบบดูพรีเมียมไฮโซเนาะเรามาลองดูกันนะครับ อันนี้คือแบบ 15 นิ้วนะ ให้ดูด้านหน้าก่อนนะถอดออกมา โอ้เหมือนปอกกล้วยเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ นะขอดึงออกมาเลยแล้วกัน อันนี้จริงๆแล้วมี 3 สีนะครับ นะมี 3 สี ซึ่ง นี่คือแบบ 15 นิ้ว หมายความว่าไง มีแบบ 13 นิ้วด้วยนะครับ แต่ 15 นิ้ว โคตรใหญ่อะ ลองเทียบกับตัวโค้ชพลโอ้แบบปิดพอดีเลยนะครับนะเป็นยังไงนะวัสดุตรงนี้นะครับเขาบอกว่ากันน้ำกันฝน ด้านล่าง กันกระแทกนะครับนะตรงส่วนนี้ มีอะไรบ้าง ตรงส่วนแรกนะครับที่โค้ชพลรู้สึกชอบมากตอนที่เขาโฆษณาคือนี่คืออะไร นี่คือตัวล็อกที่เป็นแม่เหล็ก นั้นเวลาดึงออกนะครับ แบบนี้ดึงออกทางข้าง แปะ แต่เวลาปิดแบบนี้ครับ แค่นี้เอง ดึงออกมา เวลาปิด ฮะปิดแล้ว สุดยอดนะครับนะนี่คือตัวหลักของตัวกระเป๋า ทีนี้มีอะไรบ้างด้านข้างตรงส่วนนี้นะครับ เป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะสามารถที่จะ ใส่พวกหูฟังพวกของเล็กน้อยลงไปได้ ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้เรามาลองดูด้านหลังกัน มีป้าย อันนี้คำแนะนำการใช้นะครับนะซึ่งถ้าเกิดเราสั่งแล้วดูเอง ตรงด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นตัวกลไกสำคัญที่สุดของไอ้เจ้า Zero G นั่นก็คือ ตัวนี้ครับ เห็นไหม มีอยู่สองข้าง ซึ่งตรงนี้ที่เขาเป็นกลไกที่จะทำให้ น้ำหนักนะครับไม่ได้ถ่ายลงบนไหล่ของเราโดยตรง นะทำให้เราสามารถที่สบายของหนักๆนะไม่ให้สบายสะพายของหนักๆได้ นะ แล้วในกระเป๋ามีอะไรนะครับ จะเห็นว่า จริงๆตรงสายสะพายมีกลไก2อันนี้ด้วยเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันคืออะไร ขอแกะออกมาก่อน ชึบ นี่คือด้านใน ด้านในจะเป็นแบบสะท้อนนะครับแสงคุณภาพถือว่า ประทับใจเลยทีเดียวเป็นของนุ่มๆนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะมี ส่วนที่สามารถรูดซิปออกมาได้จะเห็นว่าตรงนี้เป็นช่องถูกไหมจะเป็นช่องนะครับเราสามารถรูดซิปเพื่อจัดเก็บอุปกรณ์ตรงช่องนี้ได้ง่ายขึ้น นะมีช่องใส่1ช่องใส่2นะครับมีซิปนะแบบที่คนหลายๆคนชอบเก็บของอันนี้ที่เก็บ iPad นะตามในโฆษณาของเขา นะตรงนี้ปิดไปนะครับ ชึบ ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือส่วนที่อยู่ข้างในนะมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็คือเอาไว้ใช้ใส่ของตามปกตินั่นเอง โอ้อันนี้ที่ผมชอบมากนะครับคือเห็นในโฆษณา VO ของเขาแล้วมันเท่มากนี่คือที่ใส่ iPhone นะ ใช้ยังไงนะเดี๋ยวปิดก่อน แปะโอ้ชอบเสียงมันนะครับมันคล้ายๆ MagSafe ของตัว MacBook เลย ก็คือ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ ในโฆษณาเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เรา ออกไปเที่ยวใช่ไหมอันนี้พอผมสะพายแล้วจะเป็นอย่างนี้นะสังเกตว่ามันจะดึงขึ้นมา จนถึงส่วนนี้และนี่คืออะไรสองอันนี้ก็คือตัวล็อกนะครับที่ใส่ iPhone สมมติใส่ iPhone ลงไปปุ๊บเป็นแม่เหล็ก นะชอบตรงนี้แหละที่มันล็อกเอง ก็สามารถที่จะ ล็อกเป็นแม่เหล็กไป แบบนี้นะครับถ้าเรารู้สึกอยากเอาออกแค่เลื่อน เท่านั้นเองโอ้ อันนี้เท่ดีนะครับนะแบบไม่ต้องมานั่งหยิบนะสามารถที่จะหยิบจากตรงนี้ได้เลยอันนี้แบบ โดนโฆษณาชวน เชื่อเต็มที่นะครับ ทีนี้มาลองดูข้างในกันต่อ นอกจากที่ว่าเราเห็น ส่วนของ ด้านฝั่งนี้ที่สามารถเปิดออกได้แล้วนะครับ ส่วนของด้านในมันจะดูอึดอัดนิดนึงถูกไหมแต่จริงๆแล้วสามารถเปิดออกมาได้นะครับฝั่งนี้มีซิปอยู่ ทำให้เราสามารถที่จะเอาของขนาดใหญ่นะใส่เข้าไปได้รวมถึงสามารถที่จะค้นหาของที่อยู่ข้างในได้ด้วย นี่คืออะไรมีอีกอันหนึ่งนะครับ คือ ไอ้เจ้า Zero G กระเป๋าใบนี้เนี่ย เขาโฆษณาว่าจุดที่รองรับน้ำหนักเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 4 จุดตื่นเต้นมากนะ พูดไม่ถูกเลย 4 จุดก็คือ 2 จุดแรกตรงนี้ก็คือตรงไหล่และอีก 2 จุดก็คือตรงด้านล่าง ตรงส่วนนี้นะครับนะอันนี้จริงหรือหลอกเดี๋ยวเราลองพิสูจน์อีกทีหนึ่ง นั้นเขาก็เลยเตรียมนะครับสาย เอาไว้ให้เปลี่ยนสุดยอดนะมีอะไหล่ด้วยนะครับ นะ นี่นะซึ่ง ในความเข้าใจของพวกเราเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่า เราจะเปลี่ยนสายทำไมเนาะแต่จริงๆอันนี้คือเขาบอกว่ามีหลายระดับนะครับให้เปลี่ยนตรงนี้โค้ชพลยังไม่เคยเปลี่ยนนะ เพิ่งได้มาสดๆเลย นั้นจุดนี้นะครับ กระเป๋าเราสามารถทำอะไรได้อีกขอแกะออกมาอีกนะครับ นอกจากที่ว่ามีช่องใหญ่ตรงส่วนนี้เนาะช่องใหญ่ทีเดียวนะครับนี่แบบ15 นิ้ว แล้วก็มีช่องด้านหน้าที่เปิดแบบนี้ได้นะครับ เรายังมีช่องสำคัญที่สุดคืออะไรครับ สำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์ ส่วนสำคัญที่สุดจะต้องถูกปกป้องไว้ให้ดีที่สุดนี่ครับ เป็นช่องด้านข้างของกระเป๋าที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ทำไง ดึงออกมา เปิดสามารถที่จะ ใส่ โน้ตบุ๊กลงไปได้นะครับโดยเฉพาะเลยเพราะว่าส่วนนี้จะมีพวก ส่วนรับแรงกระแทกต่างๆนะครับส่วนบุต่างๆรวมถึง กันน้ำ ใส่ได้15 นิ้วนะครับ ดังนั้นในที่นี้เองเดี๋ยวโค้ชพลจะใส่ให้ดูเนาะ นะครับคือมันใหญ่มากเลยตอนแรกแบบ15 นิ้วนี่นึกว่ามันจะเล็กนะ โอเคนี่ยังไม่ได้ปรับสายยังไม่ได้ adjust อะไรนะครับจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมปึ๊บ ถือว่าใหญ่นะครับนะเพราะว่าโค้ชพลเองก็สูงประมาณ189นะครับ แต่ ความรู้สึกตอนที่ใส่ครั้งแรกเนี่ย คือกระเป๋าใบนี้มันเป็นกระเป๋าที่ใหญ่กว่า ใบที่โค้ชพลมีอยู่ซึ่งใบที่โค้ชพลมีอยู่เนี่ยมันเป็น13 นิ้ว แต่พอสะพายนี้ปุ๊บเอ๊ะกระเป๋ามันใบใหญ่กว่าแต่ มันรู้สึกเบากว่า13 นิ้วตอนที่ยังไม่ได้ใส่ของอันนี้ยังไม่ได้ใส่ของนะครับนะ มันก็เฮ้ยหรือว่าที่มันโม้จะเป็นความจริง <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับนะตอนแรกโค้ชพลอาจจะมีทริปไปญี่ปุ่นตอน ช่วงธันวาคมนี้แหละ ก็คิดว่าคงจะมาไม่ทันหรอกนะก็คิดว่าจะอดทดสอบแต่นี้ได้ละ เดี๋ยวจะเอาไปญี่ปุ่นดูนะครับ ดังนั้นนี่ก็คือ Zero G นะถ้าเกิดเล่นเป็นคำในไทยก็แบบไร้แรงโน้มถ่วงนะแบบ G เป็นศูนย์ มีจุดเด่นของมันคือตัว ลดน้ำหนักที่จะ ลงมาอยู่ที่ตัวของเรานะครับโดยเฉพาะตรงส่วนไหล่ แล้วก็ส่วนของหลังนะเขาบอกมีอยู่ 4 จุดนะตามที่เว็บไซต์เขาบอก นะแต่ในที่นี้ทำไมโค้ชพลถึงเลือก Zero G นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยโค้ชพลเคยพูดถึงกระเป๋าที่แบน นะโคตรสลิมที่สุดนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ย น้องชายคนที่รู้จักก็สามารถที่จะซื้อหามาได้เดี๋ยวมาให้ Review อีกทีหนึ่งแต่ตรงจุดนี้นะครับ เนื่องจาก ต้องแบกคอมพิวเตอร์ พร้อมอุปกรณ์ต่างๆไปสอน นะไปบรรยาย ตรงจุดนี้ ก็เลยตัดสินใจ ซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับที่เห็นอยู่คือ15 นิ้ว มี 3 สีในความเป็นจริงแล้วนะครับ15 นิ้วมีช่องข้างหน้า ช่องใหญ่ และช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กอยู่ และทั้งหมดนี้กันน้ำนะครับกันน้ำคือแบบวิ่งลุยฝนเนี่ยคือกระเป๋าไม่เปียกนะครับแต่เราเปียก <laughs> นะไม่ได้กันคนสะพายนะครับ อันนั้นจุดนี้ นี่ก็คือแกะกล่องครั้งแรกของตัวกระเป๋า Zero G นะครับนะตัวกระเป๋า Zero G ในที่นี้เนี่ย งานดีทีเดียวนะครับอันนี้โค้ชพลสั่งเป็นล็อตแรกคือตอนที่เขาระดมทุนอยู่ ฉะนั้นสำหรับคนที่คิดว่าเราจำเป็นที่จะต้อง แบกคอม ไปทำงาน และคอมนั้นก็ไม่ได้เบาเมื่อรวมกับของที่เราต้องใส่ไปด้วยนะซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าโอเคเรามีแค่คอมพิวเตอร์ปัจจุบันคอมพิวเตอร์ก็เบาอยู่แล้วเนาะ นะเบาอยู่แล้ว แล้ว เราเอาแค่อะแดปเตอร์ไปเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไอ้กระเป๋าแบบนี้นะแบบก็เป็นกระเป๋าสะพายเบาๆไปก็ได้แต่นี่คือโค้ชพลเดินทางบ่อยนะครับนะบางทีไป ต่างประเทศนะไปสอนไปจัดอบรมต่างจังหวัดตรงเนี้ยเฮ้ยมันต้องแบกไปฮะแล้วเวลาแบบเข้างานเนี่ย ก็ต้องแบบสะพายกระเป๋านะครับแต่ตรงจุดนี้โค้ชพลก็ตัดสินใจซื้อไอ้ตัวนี้มา ทีนี้ บางคนถามว่าเฮ้ยมันใหญ่มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าดูตรงนี้มันก็แบบอาจจะไม่รู้เนาะแบบเฮ้ยแบบโอ้โหแบบ ใหญ่กว่าตัวโค้ชพลอีกเพราะว่ามันใกล้กล้องถ้าเกิดตรงนี้ก็พอๆตัวโค้ชพลเอางี้ครับโค้ชพลมี โน้ตบุ๊ก นะของ Mac เรียก MacBook Air นะครับ13 นิ้ว รุ่น 2011 ก็เป็นโมเดลเดียวมาตั้งนานเนาะนี่เดี๋ยวตั้งให้ดู ชึบนะนี่กระเป๋านะ นี่ทาบ MacBook Air 13 นิ้วลงไป นะ13 นิ้ว นะกระเป๋าไซส์ 15 นิ้วนะครับนะ คนบอกเฮ้ยไม่รู้ขนาดอีกนะเอานี่ เมาส์ รู้ขนาดไหม <laughs> โอเคนะครับนะเอา Post-it ดีกว่า Post-it ฮึบ Post-it มาตรฐานนะแบบนี้เผื่ออยู่ที่ออฟฟิศจะได้ลองเช็คดูนี่เท่านี้เอง ดังนั้น ในที่นี้แบบ 15 นิ้วนะครับใหญ่ แต่คิดว่าจุของได้เยอะมาก ดังนั้นส่วนสำคัญก็คือมันจะทำให้เราไม่หนักได้จริงๆหรือเปล่า นะมันจะทำให้เราไม่รู้สึกหนักหลังไม่รู้สึกเมื่อยหลังได้เท่ากับกระเป๋าทั่วไปจริงหรือเปล่าเดี๋ยวโค้ชพลจะลองเอาไปญี่ปุ่นนะแบกของเข้าไป นะแล้วเดี๋ยวลองกลับมา Review กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่นี่ก็คือ Zero G นะ งานดีนะครับรู้สึกงานดีมากนะครับนะเขาทำโอเค นะอันนี้เป็นสี แบบตัวถังคล้ายๆเขียวขี้มานิดหนึ่งจริงๆจะมีอีก2สีนะครับนะสีกลมกับสีนี้ลองไปดูในเว็บไซต์เขาได้ซึ่งอยู่ในลิงก์ด้านล่างตัววิดีโอนี้ นะอันนี้จุดนี้เองก็ เป็นส่วนของการ แกะกล่องนะครับตัวกระเป๋า Zero G นะแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีหลังจากที่โค้ชพลกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับแต่วันนี้สวัสดีครับ